สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเดียทำอะไรครับ
วันนี้น้องเดียเตรียมนะคะ เตรียมหุงข้าวและทำแกงมัสมั่นนะคะ ไก่กระเทียมนะคะ ต้อนรับนักปั่นใจบุญนะคะ จะมีนักปั่นใจบุญจากกรุงเทพนะคะ เขาตั้งกองผ้าป่านะคะ เพื่อที่จะนำเงินกองผ้าป่าเนี่ยปั่นจากกรุงเทพนะคะ มาแวะที่ปทุม แล้วก็มาแวะที่อยุธยานำไปที่แม่เสลียงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อที่ไปมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน
ครับ แล้วเราวันนี้ต้อนรับอะไรครับ
เราต้อนรับนักปั่นใจบุญค่ะสำหรับ วันนี้เราก็เป็นตัวแทนนะคะ นักปั่นทั้งอยุธยาเลยนะคะ ว่าอยุธยามีนะ ทีมนักปั่นใจบุญ เราก็เตรียมต้อนรับพวกท่านแล้วเรามาร่วมบุญกับท่านด้วยกับพวกนักปั่นจากกรุงเทพด้วยนะคะ
มีอาหารอะไรครับ ม
อี่าวันนี้เราก็ทำมัสมั่นนะคะ หมูค่ะ แล้วก็มีไก่กระเทียมนะคะ เตรียมต้อนรับค่ะ เพื่อเป็นแรงบุญของเราอีกทางหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นแนวเดียวกับชมรมรวมเพื่อนนะคะ
ครับ
อันนี้งบประมาณอันนี้ก็เราไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ คือท่านประธานท่านท่านก็เป็นสปอนเซอร์ให้เรา เอามาซื้อของมาทำประหยัดนะคะ แล้วก็เลี้ยงนักปั่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะร่วมทำบุญกับนักปั่นด้วยนะคะ เป็นตัวแทนคนอยุธยานะคะ อ่าบุญทั้งหมดนี่ก็อนุโมทนาบุญให้นักปั่นทุกท่านนะคะ ได้รับไปด้วยนะคะ มารับบุญกันด้วยนะคะ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ยังไม่ลืมครับแวะมาอยุธยานะครับแล้วก็ไปต่อนะครับปั่นประมาณสิบห้าวันนะครับเพื่อให้นำเงินนั้นไป ให้กับโรงเรียนนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ปั่นมานะครับทางชมรมรวมเพื่อนปั่นอยุธยาก็ต้อนรับด้วยมีอาหารนะครับมีมีอาหารและก็มีน้ำนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามเพจของทวีศักดิ์พระนคร น้องเดียว่าไงครับมีต่อไหม
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะคะ ทีมนักปั่นนะคะ ทีมสตาฟมาแชร์รวมเพื่อนนะคะ ทุกท่านรวมหัวใจกันมาร่วมต้อนรับนักปั่น ใจบุญนะคะ ทุกท่านเลยค่ะเรา
ในเวลาสองโมงเย็นเย็นนะฮะ
ค่ะเขาจะปั่นมาถึงอยุธยานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปทุมนะคะ ตอนตอนเวลานี้กำลัง
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนักปั่นทุกท่านนะคะ
เพื่อน เพื่อนใครเมื่อยขา
ระยะเอาระยะ เอาระยะ
คนแก่ ค่ะ ค่ะ น้ำปลามีนะคะ
อยากเก็บดวงดาว มาทอภาพฝัน อยากเกี่ยวดวงจันทร์มาปั่นทอใยรัก อยากให้นวลน้องเอ็นกายนุ่นตักร้องเพลงความรักกล่อมน้องนิทรา
ตั้งใจรู้ว่าเอาเสื้อมาจะซื้อเสื้อ
อืม
เมฆหมอกบางจัน หลับฝันเถิดนา ฝันไปบางตา นิทราพักผ่อน น้องนอน น้องนอน หลับตา ฝันดี เหนื่อยเจ้าหนักพอแล้ว น้องแก้วขวัญราวระบม เจ้าจงหลับตา เอ็นกาย พักนอนเอาแรง